โอเค ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้ง Module นะครับ Module Module คืออะไรนะครับ Module ก็คือสิ่งที่เราจะเอามาใส่ในหน้าเว็บไซต์เรา สิ่งที่เราแสดงผลอยู่ในนี้ก็คือ Module ทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ อ่า ก็คือ Module เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้กันอีกรอบนะครับ อ่า ว่า Module กับ template เนี่ย มันเชื่อมโยงกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ในใน step ต่อไปนะครับ แต่ในตอนนี้ก็คือการติดตั้ง Module นะครับ ก็มาที่ส่วนเสริมการจัดการส่วนเสริมนะครับ อ่า Module นี้ก็จะจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ก็เลือกแพ็กเกจไฟล์นะครับ มาที่โฟลเดอร์ Module นะครับ โอเค ในโฟลเดอร์ Module นะครับ เราก็จะเห็นหลายๆตัวนะครับ ที่ผมได้โหลดไว้นะฮะ ตัวที่จะพาติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นตัว ตัวนี้ครับ เจ เอ Facebook Lightbox นะครับ เราก็จะมีหน้า Facebook Fanpage ในหน้าเว็บไซต์เรานะครับ โอเคนะครับ เจอไหมครับ เจ เอ Facebook Lightbox หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ นะฮะ
อ๋อ
อ่า Open แล้วก็อัปโหลดและติดตั้งนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็เลือกแพ็กเกจไฟล์นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เอ่อ Facebook Lightbox ตัวนี้ครับ News Pro จี เค สี่ for Responsive Template นะครับ เจอไหมครับ อ่า อัปโหลดและติดตั้งนะครับ มีหลายตัวนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเรียกใช้งานมันยังไงนะครับ เลือกแพ็กเกจไฟล์อีกนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็น News Calendar ครับ News Calendar เจอไหมครับ
ช่วงไหนอะ
News Calendar ข้างล่างของ
อ๋อเจอแล้วเจอ
อ่า จี เค News Calendar นี่เลื่อนลงมาสุดเลยครับ ก็จะมีในส่วนของ อ่า Expert Content นะครับ
อืม
หนึ่งจุดสี่ นะครับ Expert Content หนึ่งจุดสี่ นะครับ ก็อัปโหลดและติดตั้ง ก็เลือกแพ็กเกจไฟล์อีกนะครับ ล่างสุดครับ Winaola Visitor Counter นะครับ โอเค อัปโหลดและติดตั้งนะครับ โอเค ก็จะมีอีกอันนึงครับ เลือกแพ็กเกจไฟล์ จะมีที่เป็น วี ที Nivo Slider เจอไหมฮะ Module นี้อาจจะ Error นะครับ บางเครื่องนะครับ ติดตั้งได้ไหมฮะ
Error
โอเค อันนี้ผมติดตั้งแล้ว
อย่างนี้เราต้องรู้หมดเลยไหมครับว่า Module นี้ชื่อนี้ทำอะไรอะไร
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ นี่คือเกิดจาก ลองผิดลองถูกมานะฮะ <laughs> แล้วก็
อืม รู้ว่ามัน error
ไปหามาที่ที่ได้แบบนี้ที่ อ่า ก็เกิดจากที่เรียนรู้มาแหละครับ โอเค ทีนี้ ถ้ามัน error นะครับ ก็ เดี๋ยวเราติดตั้งแบบ manual นะครับ ก็คือเข้ามาที่ในส่วนของ Module นะครับ อันนี้อาจจะก๊อปไว้ในเครื่องก่อนนะฮะ Module จะเห็นโฟลเดอร์นี้ครับโหมด วี ที Nivo Slider นะครับ ตัวนี้ copy copy โฟลเดอร์นี้มานะครับ
อ๋อคือก๊อปคือทำเป็นโฟลเดอร์คือรู้ว่ามันจะต้อง error แน่นอน
อ่า อ่ารู้รู้ว่ามันจะ error นะครับ ในบางเครื่องนะฮะ ก็ copy มานะครับ แล้วก็ เลือก อ่า www นะครับ แล้วก็ ไปที่โปรเจกต์ของเรานะครับ อ่า my website สิบสี่ นะครับ เอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์ Module ครับ อ่า เจอไหมฮะ
เอาโฟลเดอร์นี้ไปวาง
อ่า วางไว้ในโฟลเดอร์ Module นะครับ อ่า วางลงไปนะครับ เสร็จทีนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นี้นะครับ โดยลบ ตัว underscore ที่เป็นเวอร์ชันออกครับ นะให้เหลือแค่ วี ที Nivo Slider นะครับ โอเค แล้วก็ copy ชื่อโฟลเดอร์นี้ไว้นะครับ
อ่ะ
เป็น underscore หมดนะครับ
อ๋อเป็น underscore อ๋อ
ครับเป็น underscore
ไม่ไหนวะเนี่ย
หมด อ่า ลบแค่ underscore ข้างหลังครับ <laughs> โอเค ผมโทษที นะครับ ลบแค่ underscore version นะครับ แต่ว่าชื่อข้างหน้ายังเหมือนเดิมนะครับ ชื่อข้างหน้ายังเหมือนเดิม นะครับ โหมด underscore vt underscore nivo underscore slider นะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ copy ชื่อนี้ไว้นะครับ copy ชื่อนี้ไว้นะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปครับ เปิดเข้าไปนะครับ อ่าเสร็จทีนี้ก็เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ Media ครับ นะฮะเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์
เปลี่ยน
Media นะครับ
เปลี่ยนว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นที่เราก๊อปมาตะกี้นะครับ
อ่า
ก็เปลี่ยนเป็น Nivo Slider นะครับ โอเคของผมมันไม่มีนะครับ ไม่เป็นไร
อ๋อ
อ่าเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนโฟลเดอร์ Media เป็นโฟลเดอร์ที่เราก๊อปมาก็คือโหมด วี ที Nivo Slider
ครับ
เสร็จแล้วคลิกที่ ตัวโฟลเดอร์ที่เราเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับมาไม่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 ได้เปิดเข้าไปนะ เสร็จแล้ว cut มาครับ cut โฟลเดอร์นี้นะครับ ก็คือ Ctrl X นั่นเอง เสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้ในส่วนโฟลเดอร์ Media ข้างบนบน Module นะครับ วางลงไปครับ ก็จะได้ก็จะได้โหมด วี ที Nivo Slider นะครับ ที่มีข้อมูลแบบนี้นะครับ
เอามาวางเลยนะฮะ
ครับผม โอเค โอเคนะครับ อันนี้คือติดตั้งแบบ manual ก็คือเอาไฟล์มาวาง เสร็จแล้วก็มาทำให้ Joomla มันรู้จัก นะครับ ก็คือมาที่ ค้นหาส่วนเสริมนะครับ ค้นหาส่วนเสริม อ่าแล้วคลิกที่ค้นหาส่วนเสริมสีฟ้าๆนะครับ อ่าเราก็จะเห็นโหมด วี ที Nivo Slider อยู่ตรงนี้นะครับ เจอไหมครับ
เจอ
โอเค ติ๊กข้างหน้าครับ ติ๊กข้างหน้า นะเสร็จแล้วคลิกติดตั้งครับ ด้านบน
ได้
นะครับ
โอเคครับ
ก็โอเค ก็ติดติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือติดตั้งแบบ manual นะครับ อ่า
คือมันจะค้นหา
โอเคครับ ก็ <coughs> นี่คือ อ่าติดตั้งส่วนเสริมนะครับ มาลองมาดู ที่ส่วนเสริมกันในการ Module นะครับ ก็จะเห็นในส่วนที่ ของเราได้ติดตั้งไว้นะครับ เห็นสีแดงไหมครับ อ่าอันนี้คือสิ่งที่เราติดตั้งไว้นะครับ
ติดตั้งไปเมื่อกี้
อ่าถ้าติดตั้งสำเร็จหรือว่าติดตั้งแบบไม่ error นะครับ มันก็จะมาโชว์ในนี้ อันนึงโอเคนะครับ มาโชว์ในนี้อันนึง อย่างละอัน หา Module ละอัน
อ้าวทำไมผมไม่
แต่ว่าเมื่อกี้ติดตั้งแบบ manual นะครับ
อ๋อ
ตัว Nivo Slider เนี่ยมันจะไม่มาโชว์ โอเคนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราสร้างเพิ่มใหม่ได้
ผมก็เลยมีห้าอัน
อ่า โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ คือ Module เนี่ยเราสามารถสร้างได้ไม่จำกัด โอเคนะครับหนึ่ง Module เนี่ยที่เราติดตั้งเข้าไป เราสร้างได้ไม่จำกัดครับ เราสร้าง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 ได้จาก Module ต้นฉบับอันเดียว โอเคนะครับ
อ๋อ
ก็อันนี้คือการติดตั้ง Module นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ นี่คือเรื่องของ Module นะครับ โอเคครับ